สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์เรื่องคำถามที่เจ้าหน้าที่ตมของแต่ละประเทศใช้ถามก่อนที่เราจะเข้าประเทศของเขาในแต่ละประเทศนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เดินทางมาก็จะมีถามอยู่คล้ายๆกันเกือบทั้งหมดอะค่ะ จะจะต่างกันไม่เท่าไหร่ คำถามแรกเลยที่เขาจะถามคือ what is the purpose of your trip หรือว่า what the reason of your trip มาที่นี่ทำไม นกเคยเจอแบบแบบง่ายๆเลยฟังง่ายๆเลยคือ what are you doing here ง่ายๆก็คือถามเขาถามว่ามามาที่นี่เพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะคำตอบของเราก็คือว่าถ้าเรามาเที่ยวเราก็บอกว่า holiday vacation หรือ I am a tourist ตอบเขาไป หรือถ้าใครมาเยี่ยมญาติ I'm visit my relative นะคะ ก็คือมาเยี่ยมญาติ หรือใครมาหาแฟน ก็บอกเขาไปว่า visit my boyfriend ตอบสั้นๆก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องตอบยาวอะไรมากมาย ไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นมากเนาะก็เหมือนปกติแล้วเวลานกไปถึงตมอะไรเงี้ยนกก็ไม่ได้เล่นหรืออะไรมาก แต่ก็ทำตัวเหมือนเราเอ่อไปสัมภาษณ์งานหรือว่าคุยกับมนุษย์ปกติทั่วไปนะคะ เขาถามมาเราก็ตอบไปนกก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะถูกต้องตาม sentence ตามรูปประโยคหรือเปล่า นกแค่คุยกับเจ้าหน้าที่ตมหรือชาวต่างชาติทั่วไปนกก็พยายามสื่อสารให้เขาเข้าใจอะค่ะ เราจะจำแค่เขาเรียกอะไรคำศัพท์ที่มันพูดออกไปให้มันเข้าใจง่ายๆ เช่นทำไมคุณมาที่นี่อย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเออฉันมา holiday ก็คือมามาวันหยุดของฉัน ฉันมา visit my friend ก็คือมาเยี่ยมเพื่อนแค่นั้นนะคะ สั้นๆเนาะเราจะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องจำเยอะแยะมากมาย แค่นั้นเขาก็เข้าใจแล้วต่อไปคำถามที่โดนถามหลังจากนั้นบ่อยๆเลย คือ how long do you plan to stay here? How long do you intend to stay here นะคะ คือคำว่า plan หรือ intend ก็คือหมายถึงว่าคุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนนะคะ ก็ตอบเขาไป twenty days thirty days one month หรือบางคนทริปสั้นๆก็ สาม วัน ห้า วันก็บอก five day three days อะไรก็บอกเขาไปนะคะ บางที่นะคะ อย่างที่เยอรมันเขาก็จะขอดูตั๋วกลับนกเลยค่ะ เขาก็จะถามต่อเลยว่า do you have return ticket อืมหรือเขาก็จะถาม when do you plan to go back to your country หรือว่าเมื่อไหร่จะกลับอะค่ะ ให้จำคำว่า when you go back อะค่ะ เออ ง่ายๆเนาะอย่าไปจำเยอะ เวลาเดินทางปริ้นเอกสารนะคะ ใบตั๋วขากลับด้วยนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราจะเป็นคนที่ไม่หนี วีซ่านะคะไม่เราก็จะกลับประเทศเราแน่นอน เราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราโดยการมีตั๋วกลับนะคะ แล้วก็คำถามต่อไปเขาก็จะถามว่า where will you staying คุณจะพักที่ไหน อันนี้ทุกที่ถามหมดเลย ถ้าเราไปเที่ยวพักโรงแรมก็บอกเขาว่าเราอยู่โรงแรมไหนนะคะ I will stay at hotel ชื่อโรงแรมก็บอกเขาไป หรือว่า I will stay with my friend my boyfriend หรือ my relative ก็บอกเขาไปนะคะ จะพักกับญาติ พักกับเพื่อนหรืออะไร บางคนเขาก็จะถามว่าเธอมีที่อยู่ไหม เมืองอะไร ก็เตรียมท่องไปนะคะว่าเราจะไปเมืองอะไร อยู่ที่ไหน คร่าวๆ ไม่ต้องจำเลขที่ก็ได้ ถ้าจำได้ก็จะดีนะคะ แต่ว่าถ้าเขาขอดูรายละเอียดจริงๆ ก็จริงๆเขาก็เราเขาก็จะมีใบ immigration form ของแต่ละประเทศให้เรากรอกอยู่แล้ว เขาก็จะดูจากตรงนั้นนะคะ มันไม่มีใครที่เดินทางครั้งแรกและจำได้หมดหรอกว่าที่อยู่ที่มันเป็นแบบบ้านเลขที่เท่านี้ถนนเท่านี้ จำคร่าวๆก็พอว่าที่ที่เราจะไปพักอ่ะมันอยู่เขตอะไรเมืองอะไรถนนอะไรแค่นั้นเองนะคะคำถามต่อไปที่เขาถามแน่นอนคือเออจะพูดว่าแน่นอนก็ไม่ได้บางที่ก็ถามบางที่ก็ไม่ถามนะคะ อย่างอินเดียเนี่ยถามแน่นอนว่าเราทำงานอะไรนะคะเขาก็จะถามว่า what do you do หรือ what is your occupation นะคะ ก็คือจะเป็นทางการนิดนึง หรือจะถามว่า what is your job ก็คือถามว่าคุณทำงานอะไรนะคะ ก็ตอบไปเลยค่ะ อย่างนกนกก็บอกว่า I am photographer เขาก็จะว้าว ถ้าเป็นอินเดียเขาจะแบบอู้ช่างภาพผู้หญิงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ใครเป็นครูก็บอก I am teacher ใครทำธุรกิจของตัวเองก็บอกเขาไปนะคะ ว่าเราทำอะไรคำถามคำถามนี้โดนแน่ๆค่ะ ยกเว้นเกาหลี เพราะว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ไม่ถามอะไรนกเลย จนต้องทนไม่ไหวต้องตอบเอง จนจนถามเขาเองอะว่าเออตกลงเธอจะถามอะไรฉันไหม ไม่ถามแต่เขาไม่ให้เราผ่านเข้าไป อันนี้ก็งงคำถามต่อไปนะคะ ที่เขาจะถามก็คือ how much money do you have or how much money do you have with you นะคะ หรือบางคนเขาก็จะถามว่า how much cash that you prepare for this trip นะคะ คือคุณมีเงินสดติดตัวมาเท่าไหร่นะคะ จะบอกไว้นิดนึงว่าการเดินทาง เวลาเราเดินทางต่างประเทศค่ะ ยังไงเราก็ต้องมีเงินสดติดตัวนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกที่ที่จะรับบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าไม่ใช่ทุกที่ที่เราจะสแกนแล้วจ่ายได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ อย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เคยมีข่าวว่าคนอินเดียโดนจับไม่ให้เข้าประเทศ เพราะว่านางบอกว่านางไป ไปเรียน แต่ว่านางมีเงินติดตัวไป หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก็คือเทียบเท่า สามพัน บาท คือไปเรียน ก็อย่างน้อย สาม เดือน หก เดือน มีเงินติดตัวไป สามพัน บาทเนี่ย มันไม่สมเหตุสมผลนะคะ เขาก็จะมองว่าคุณจะมาทำงานหาเงินแน่นอน คือทุกประเทศเวลาเราไป ถ้าเราบอกว่าไปเที่ยวเขาก็อยากให้เราไปใช้เงินในประเทศของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าไปหาเงินจากประเทศของเขาออกมา หรือบางทีเรื่องเงินสดเนี่ยค่ะ นกก็อยากจะบอกไว้นิดนึงว่าแลกไว้แลกเป็นเงินเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ก็ได้เนาะ มันเป็น มันเป็นเงินค่ากลาง แล้วก็มันแลกที่ไหนก็ได้ อย่างเช่น ยู เอส ดอลลาร์ ออสเตรเลียนดอลลาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแลกง่าย ก็คือมีติดกระเป๋าไว้เถอะ อย่างน้อยๆ อยากให้ติดไว้สักประมาณ แปดร้อย หรือ หนึ่งพัน เหรียญนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละครั้งนะคะ คือความสมเหตุสมผล ถ้าคุณไป สาม วัน ห้า วันนะคะ เราต้องซื้ออาหาร อย่างอาหารที่ต่างประเทศ มันไม่ได้ถูกเหมือนบ้านเรานะคะ จานหนึ่งก็อาจจะ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง สองร้อย สามร้อย โนว่าเหตุผลที่เราจะแลกไป แปดร้อย เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ ก็ เอ่อ สองหมื่น สามหมื่น คือมันไม่ได้เยอะหรอกค่ะ เราใช้ไม่หมด เราก็กลับมาแลกคืนได้ แต่ว่าถือไปให้เขาเห็นว่าเรามาเที่ยวจริงๆ เรามีเงินใช้เผื่อฉุกเฉินเราได้ใช้เงินสดได้ แลกไปร้อย สองร้อยเหรียญบางทีเขาก็อาจจะมองว่าคุณมาหาเงินหรือเปล่า คุณเอาเงินติดตัวมาแค่นี้ ถ้าเกิดฉุกเฉิน คุณจะทำยังไง เขาอาจจะตัดสินใจให้เราคือไม่ให้เข้าประเทศเขาก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเงินสด แล้วก็เช็คด้วยว่าบางคนก็กลัวมาก แล้วก็หอบไปซะเยอะเชีย เช็คด้วยนะคะว่าประเทศไหนเอาเงินสดเข้าได้มากน้อยเท่าไหร่ เอาเข้ามากเกินไปก็ไม่ได้นะคะ เช็คนิดนึงว่าประเทศไหนให้เอาเงินเข้าได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาไปให้มันสมเหตุสมผลนะคะ คำถามต่อไปเขาก็จะถามว่า who are you traveling with นะคะ คุณเดินทางกับใคร เราก็ถ้าไปคนเดียวก็บอกว่า I'm traveling alone หรือว่า I'm alone มาคนเดียว หรือถ้าไปกับแฟนก็ว่า traveling with my husband my friend ก็ฝากจำไว้ นิดนึงว่าศัพท์คำไหนแปลว่าอะไรเนาะอย่าง husband ก็สามี friend ก็เพื่อน หรือ alone ก็คือเดินทางคนเดียวค่ะจำแค่เนี้ยสั้นๆ ไว้ตอบเขาไม่ต้องจำเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมันจะเยอะไปมันจะเครียด แล้วก็ส่วนใหญ่คำถามสุดท้ายนะคะ เขาจะถามว่า do you have anything to declare นะคะ ก็คือถามว่าคุณมีอะไรที่ต้องสำแดงไหม คือแต่ละประเทศเขาก็จะมีสิ่งที่เขาไม่อนุญาตให้นำเข้าประเทศเขา เพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดปัญหากับประเทศเขาก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยฝากไว้นิดนึง เราเป็นคนไทยที่ติดอาหารไทย ติดรสชาติอาหารไทย บางคนนิสัยดีอะเนาะ ด้วยความมารยาทดี เวลาไปไหนก็จะเอาของฝาก อย่างเช่น เก็บมะม่วงจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มีกรณีห่อหอบไปเนาะ บางทีอะมะม่วงของเราอะมันมีตัวเพี้ย มีตัวมดหรืออะไรติดไป แล้วบางทีมดของเราเนี่ยมันไปกินสัตว์ของเขา ทำให้สัตว์เขาสูญพันธุ์เนาะ อย่างเช่นเมืองจีนอย่างเงี้ยที่เอาปูไปแล้วก็ไปกินปลาอะไรของเขาที่มันสูญพันธุ์ มันก็เกิดความเสียหายให้กับระบบนิเวศนะคะ เช่นอเมริกาเนี่ยอาหารบางอย่างเขาก็ไม่ให้เข้า อย่างออสเตรเลียเนี่ยหนักเลย อาหารทุกชนิดคือไม่ให้เอาเข้าเลยนะคะ เพราะว่าก็คือตัดปัญหาฝากไว้นิดนึง ถ้าเรามีสิ่งพวกนี้เราไม่แน่ใจบอกเขาเลยว่าให้ดู ให้ดูให้เขาดูก่อนเลยว่าอันนี้เอาเข้าได้ไหม ถ้าเราแสดงเจตนารมณ์ที่โอเค ฉันให้คุณดูก่อน แล้วถ้าเขาบอกเอาเข้าไม่ได้ อย่างมากเขาก็ทิ้งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ให้เขาดู แล้วเขามาตรวจเจอแล้วมันผิด อันเนี้ยค่าปรับอย่างน้อยๆหมื่นหนึ่งนะคะ อันนี้เตือนไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆ จริงๆแล้วนกว่ามันมันไม่คุ้มกันหรอกค่ะ ที่เราจะห่อไปเนาะก็คือเช็คดีๆแล้วกันว่าประเทศไหนเขาอนุญาตให้เอาอะไรเข้าหรือไม่อนุญาตให้เอาอะไรเข้าได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คกันก่อนว่าอะไรเอาเข้าได้อะไรเอาเข้าไม่ได้นะคะ นี่คือคำถามที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเขาถามนกนะคะ อันนี้เป็นคำถามของหลายๆประเทศที่เขาถามนกมานะคะ สรุปมาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปต่างประเทศหลังโควิดนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านตม.กันทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่อยๆมีวันละคนสองคน แต่มันก็ทำให้นกมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย